ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก และเพื่อนๆทาง เฟซบุ๊ก ทุกท่านที่เคารพครับ เออผม ก็ว่าจะมาอธิบายไม่ใช่อธิบายแล้วมาพูดเรื่องหลวงพ่อแก้วให้ฟังครับ ก็จะแตกต่างจาก ทุกท่านที่เราเล่าทางทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เราได้รับรู้มานะครับ ก็ครั้งแรกก็จะ ว่าจะพูดหลังปีใหม่ นะครับพูดหลังปีใหม่แต่ก็เอ๊ะ เห็นอยู่ว่างๆก็เลย เอ่อ พูดก็วันนี้เลยก็ได้คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า หลังปีใหม่ก็จะเป็นก็จะพูดหลวงพ่อแก้วอีก อีกอีกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันวันนี้ก็จะพูดอีกพิมพ์หนึ่งนะครับคนละพิมพ์กัน ทีนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วครับเพื่อนๆ เอ่อ เอางี้แล้วกันนะครับ ผมจะพูดเรื่อง หลวงพ่อแก้วนะครับ การสร้างหลวงพ่อแก้ว การสร้างหลวงพ่อแก้วนี่ตามประวัตินะครับที่ผมร่ำเรียนมานะครับจากอาจารย์หลายท่าน ของประเทศไทยนะครับเป็นอาจารย์ผมหลายท่าน ที่ ที่ท่านบางบางบางท่านก็ได้จากไป จากโลกนี้ไปแล้วหลายท่าน บางท่านก็มีชีวิตอยู่ นะครับท่านที่ประสิทธิ์วิชาให้ ถ่ายทอดวิชาวิทยายุทธให้ ก็ไม่ลืมบุญคุณท่านนะครับ แม้จะท่านก็เป็นที่เคารพนับถือของวงการพระเครื่องทั่วไป บางท่านก็เป็นประธานชมรม พระเครื่อง ชุดเบญจภาคีนะครับ ท่าพระจันทร์เป็นประธานชมรม พระเครื่องชุดเบญจภาคีท่าพระจันทร์ท่านก็ได้เสียไปแล้ว ก็เป็นผู้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผมนะครับ สำหรับหลวงพ่อแก้วนี่ ผมก็มีอยู่ ไม่มากนะครับก็มีที่สะสมไว้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะสะสมไว้ก็สะสม ได้มาก็ สะสมรวบรวมไว้เหมือนพระสมเด็จนั่นแหละครับที่เจ้านายท่านมอบให้แบ่งปันมา ก็สะสมไว้ หลวงพ่อแก้วนี่ก็หาเองบ้างนะครับได้มาก็เอาเก็บไว้ นะครับ เผื่อว่า เราก็ดูว่ามันก็ดูด้วยความชอบด้วยความที่เราศึกษามานะครับที่อาจารย์ร่ำเรียนมาเราก็ดูว่าหลวงพ่อแก้วของแท้เป็นยังไง จะต่างจาก ของปลอมเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเงียบเก็บเงียบมาตลอดหลายหลายหลายปีเป็นสิบปีนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรคึกคักอะไรหรอกนะครับ ชีวิตที่ผ่านมาก็เป็นกรรมการ ตัดสินพระงานประกวดพระก็ไปเป็นกรรมการให้เขา หลายครั้งนะครับก็เคยไปนะครับ ทีนี้ก็ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับหลวงพ่อเรื่องหลวงพ่อแก้วผมจะเล่าให้ฟัง ในงานประกวดพระหลวงพ่อแก้วมันมีไอ้หนุ่มคนหนึ่ง อายุก็ ประมาณสักเกือบสามสิบจะได้เขาก็รีบมาหาผมแล้วเขาเขาก็เอาผ้าหลวงพ่อแก้วให้ผมดู ผมเอาผมจะเอามาประกวดครับผมก็ดู ก็สวยดีนะ เขาก็เลยเล่าผมว่าอาจารย์ พระองค์เนี่ย ผมได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นญาติผมนะเขาบอกเขาบอกเขาสั่งผมว่าเป็นของแท้ เรื่อง มีพุทธคุณ ทุกอย่างเขาว่าโดยเฉพาะเรื่องเสน่ห์มหานิยมเขาก็ว่าเล่าให้ผมฟัง ผมก็ฟังรับฟังไปไม่ได้คิดอะไร เขาก็ทีนี้เขาก็พูดว่าเนี่ยอาจารย์ ผมเคยเอา พระ ผมพ่อแก้วเนี่ย ใส่แก้วน้ำนะเขาว่า ใส่แก้วน้ำแล้วผมก็เอา ยกกิน ใส่แก้วแล้วก็ยกกินแล้วก็เอามา ลูบหน้าเขาปะลูบหน้ากินแล้วก็ลูบหน้า เพื่อจะไปจีบสาวเขาว่างั้นนะเผื่อเผื่อจะได้ผลนะอาจารย์นะว่าเพราะ เพราะว่าของหลวงแก้ว สุดยอดทางเสน่ห์มหานิยมเขาว่าอย่างนี้ผมก็ผมก็รับฟังแล้วหัวเราะกันไปผมก็นึกว่าเขา เขาเรื่องจริงนะอาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะผมทำจริงนะแล้วหลวงพ่อแก้วมันลอยน้ำได้เนอะอาจารย์นะมันลอยน้ำไม่จมนะเขาว่า ผมเออรับฟังไว้รับฟังไว้ แค่นั้น ก็มาเรื่อยไม่มีอะไรหลายปีผ่านไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับผมก็เก็บหลวงพ่อแก้วผมไว้ ทีนี้มัน ก็มาวันหนึ่งผมก็มานั่งดูผมก็ดูผมไปเรื่อยนั่งดู YouTube ทุกวันนี้ก็นั่งดู YouTube เพราะเราเกษียณมาหลายปีแล้วนี่ สิบกว่าปีนะ ก็ไปอยู่บ้านนอกบ้างกลับมาอยู่กรุงเทพก็มีอะไรทำ ก็ดู YouTube เป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากก็เปิดดูพวก การท่องเที่ยวบ้าง แต่ที่มากๆก็คือเรื่องพระต่างๆนะครับ เรื่องพระ ส่วนมากก็เน้นผมก็ต้องเน้นที่ ที่ไปเรื่อยแต่นี่พระปิดตาที่มันดังผมเปิดไปไปเจอ YouTube ของอาจารย์ไตไตเมธไตอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ที่เขาไป เอา ไปถ่ายทอดเซม ของเซมที่แปดริ้ว ผมก็เขาทดเขาเขียนหัวข้อว่า มีน้ำแก้วเดียว พิสูจน์พระปิดตาได้เขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าน้ำแก้วเดียวพิสูจน์พระแท้ได้ ผมก็เปิดดู เขาก็เอาเอาให้ฟังเขาเขาเขาก็ สาธยายให้ดูดังที่ถ้าท่านเคยดู YouTube ท่านก็จะเห็นนะครับว่า เขาลอยน้ำได้คือก็ก็มี มีหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อหลวงปู่ไข่ หลวงปู่ยิ้มนะครับ หลวงหลวงปู่ยิ้มเนี่ยเขาเอามาทดลองเออหลวงปู่เอี่ยมด้วยหลวงปู่หลวงพ่อแก้วหนึ่ง สองหลวงปู่ไข่สามหลวงปู่ยิ้มสี่หลวงปู่เอี่ยม สี่ชนิดนี้เขาเอามาทดสอบลอยน้ำ ลอยน้ำได้ทั้งสี่ชนิดเลยทั้งสี่หลวงพ่อ พอผมพอผม ได้ดูอย่างนั้นนะ ทุกทีก็เปิด YouTube ไม่เจอนะมีวันนี้เจอผมก็เลยเอะใจเอ๊ะ เฮ้ย พระลอยน้ำได้เนี่ยมีไอ้หนุ่มมันมาเล่าให้ฟังที่งานประกวดนี่หว่ามันบอกมันเอาจุ่มน้ำผมก็ มันลอยได้ผมก็เอาที่พอนั่นผมก็ดื่มแล้วก็ แปะปะหน้าไปจีบสาวว่าอย่างนี้ว่าเล่าให้ผมฟังเอ๊ะ มันเข้าท่านี่หว่าเข้าทางนี่หว่า มันก็น่าเชื่อถือวิธีโบราณนะวิธีโบราณ ผมก็เลย ไปเอาพระลงมา เอาใส่น้ำ เอามาหกองค์อะที่ผมมีอยู่ หกองค์ที่ผมมีอยู่ผมก็เลยหย่อนลงไปในน้ำ ปรากฏว่า จมสองลอยลอยสี่ ในพระพิมพ์เดียวกันนี้นะจมสองพระพิมพ์สมเด็จเอ้ยพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางเนี่ย จมสองลอยสี่ผมโอ้ดีใจเลย เชื่อถือได้นี่หว่าพิธีโบราณเนี่ย เราก็มาคิดคิดดู ดีใจ เพราะว่าพระพระหกองค์นี่ผมเคยให้ลูกน้อง เอาไปให้เซียน ดูให้เพราะว่าอาจารย์ผมก็บอกว่าแท้แล้วล่ะทีนี้ผมอยากจะทดลองว่า อาจจะถ้าถ้าเซียนเขาดูให้ว่าแท้มันจะได้มั่นใจยิ่งขึ้นไงผมก็ให้ลูกน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปดู ที่ไหนก็ไม่ต้องบอกนะครับ พอดูเสร็จเขาเอามาส่งเขาบอกอาจารย์ ไม่แท้ครับไม่ผ่าน เขาไม่เบาพูดมากเขาบอกเก๊เขาว่าอย่างนี้ เออผมก็เออช่างมาเถอะเขาบอก ไม่เป็นไรก็เก็บผมมาเรื่อย จนมาถึงคลิปลอยน้ำได้ ผมก็ดีใจนะ อย่างน้อยๆก็แท้สี่องค์ก็เขาบอกว่า ถ้ามันลอยน้ำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นของแท้ เพราะว่าที่ลอยน้ำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นของแท้นี่เพราะอะไรเพราะสี่องค์อ่ะ ที่เขา ให้มีหลวงพ่อแก้ว หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ยิ้ม แล้วก็หลวงปู่ไข่สี่องค์เนี่ย เขาลอยน้ำแล้วก็ไปตรวจเซม ลอยน้ำก่อน เปอร์เซ็นต์ แท้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปไปตรวจเซมก็ได้ทั้งสี่องค์ผ่านทั้งสี่องค์ ก็ได้แบบใบรับรองผลมา นี่คือคือทุกวันนี้มันเจริญด้วยเทคโนโลยี นะครับมันพิสูจน์ได้ ของอะไรทุกอย่างมันก็ อายุมันพิสูจน์ได้ ทำมาจากไหนอย่างไหนมันไล่ได้ตามได้ว่ามีมวลสารอะไรอายุเท่าไหร่ มันไล่ได้นะครับ ว่ามันมวลสารจะกี่ปีกี่ปี นะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าทุกวันนี้มัน มันคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นแต่แต่ผมเชื่อเพราะว่าผม ผมเป็นคนที่มี ไม่ใช่ว่านั่นแหละผมเป็นคนที่เชื่อทางทางการพิสูจน์เพราะเรา เรา เชื่อในเรื่อง หลักฐานที่พิสูจน์ได้นะครับอะไรก็ช่างที่มันพิสูจน์ได้ผลออกมา มันก็ในการทดสอบอะไรมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา จะตัดสินด้วยตาด้วยหูมันจะได้ส่องดูปุ๊บ หรือหูฟังว่าเอ้ยนี่แท้ๆเดี๋ยวนี้มันเป็นไปยาก คือ พระร้อยล้านเนี่ย พระร้อยล้านอย่างหลวงปู่แก้วพระราคาร้อยล้านไม่ว่าเนาะ หรือว่าราคาสิบยี่สิบล้านอย่างหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่ไข่หลวงปู่แก้วหลวงปู่ยิ้มเนี่ย พระหลักล้านทั้งนั้น พระหลักล้านเนี่ย อายุเนี่ย พระเงินล้านเนี่ยนะครับ เงินพระเงินล้านอาจจะเก๊ก็ได้ นะครับ แต่พระอายุร้อยปีนี่ ยังไงมันก็แท้นะครับ พระอายุร้อยปีร้อยปีแบบ หลวงพ่อแก้ว พระเงินล้านมันก็ไม่แน่อาจจะแท้อาจจะเก๊ก็ได้ พระร้อยปี มันก็จะแท้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องส่วนผสมนะครับส่วนผสมนี่ก็พูดกันเยอะใน YouTube พูดกันเยอะแยะ ผมก็ดูไปหลายดูแทบทุกเจ้าแต่เจ้านี้ก็บอก ต้องพิธีสังเกตอัตลักษณ์นั่นนี้ตามที่เราดูดูกันเนี่ยทีนี้ผมก็ ดูไปดูไปครับ ส่วนผสมตามที่จริง ตามพูดตามหลักการน่ะมันก็มี ส่วนผสมของเนื้อผงพุทธคุณผงพุทธคุณนี่ก็รู้ว่าเป็นอะไร ทุกคนที่เล่นพระก็ต้องรู้เนื้อผงพุทธคุณคืออะไร แล้วก็เนื้อว่านร้อยแปดเนื้อว่านผงไก่กุ๊กหรือไม้ไก่กุ๊กนั่นแหละในหลวงพ่อแก้วเขาผสม นะครับผสม นะครับ มันจะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าผู้ถ่ายทอดวิทยายุทธพระปิตาก็คือ หลวงอาจารย์คนเดียวกันที่ถ่ายทอดให้หลวงปู่แก้วหลวงปู่ หลวงปู่ไข่หลวงปู่จีนหลวงปู่อะไรหลวงปู่เอี่ยม นะครับ สำหรับหลวงปู่เอี่ยมนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับท่านเข้าป่าไปเป็นเวลาสิบปีเพื่อไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาวาด ออกมาดูมาสร้างพระนะครับ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ สำหรับส่วนผสมเนี่ยมันจะมี เนื้อผงพุทธคุณแล้วก็เนื้อว่านร้อยแปด ว่านต่างๆที่อยู่ตามป่าตามเขาเอามาตำนะครับมาตำ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างมาผสม ทำพระนะครับด้วยการกดแม่กดลงแม่พิมพ์นะครับ ทีนี้ก็ พอทำเสร็จแล้วก็ จะมีการจุ่มลักบางทีบางองค์ก็คุกลักนะครับ อย่างหลวงพ่อปู่เอี่ยมหลวงพ่อแก้วบางองค์ก็มีบางองค์ก็มีคุกลัก คำว่าคุกกับจุ่มมันคนละอย่างกันคำว่าคุกคุกเข้าเข้ากันทั้งลักทั้งไร เนื้อออกมาจะดำ เมี่ยมเลย ถ้าเป็นลุกแล้วลักต่างชาติก็จะแดงเลยนะ ถ้าลักผสมดำแดงก็ออกดำแดงก็อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าลักแดงหน่อยก็ ออกมาสีเปลือกมังคุดก็ นั่นแหละถือว่าเป็นรุ่น ลักของจีนนะครับที่ออกมาในยุคนั้นเพราะเมืองไทยทำไม่ได้นะครับ ก็ก็เล่าให้ฟัง ทีนี้พูดถึงพระ ปิดตาที่ผมมีเนี่ยหกองค์เนี่ยที่มันลอยน้ำได้สี่องค์ ลอยน้ำได้สี่องค์แล้วก็สององค์ไม่ลอยน้ำเนี่ย เป็นพิมพ์เดียวกันนะเป็นพิมพ์กลางนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ ให้ดูชัดๆนะพิมพ์กลาง อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง นี่พิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลาง นี่ของแท้นะครับนี่เดี๋ยวไม่ดูนี่ ทีนี้ผมจะให้ดูของปลอมนะไม่ใช่ของปลอมหรอก อย่าไปเรียกว่าของปลอมนะคือ ของที่ทำมาแบบไม่ใช่เนื้อมันจะเป็นเนื้อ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 มันจะแข็งมากมันจะ หลังมันก็จะเรียบแล้วก็มีรอยรอยขีดรอยปาดอะ แล้วแข็ง นะครับ แข็งมาก แล้วก็มีน้ำหนักไม่เบาเหมือนของแท้นะครับ แต่มันคล้ายกันมากนะครับ อาจจะ ทำมาทีหลังไม่ทันหลวงพ่อ นี่นะครับ ดูท่านดูนะครับ นี่ก็เหมือนกันเลย เหมือนกันไหมครับ ของแท้กับของ ของเลียนแบบ เหมือนกันเลย ทีนี้ข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่าง คือ ของของยุคของหลวงพ่อนี่ก็จะ ก็จะมีว่านมีผงพุทธคุณแล้วก็จุ่มลักคุกลัก แล้วก็ปิดทอง มีปิดทองบ้างไม่ปิดทองบ้าง ที่ไม่ปิดทอง ก็อาจจะเป็น ที่ว่า ทองหมด ทองไม่มีนะครับทองไม่มี แต่ว่าของของเลียนแบบนี่ อาจจะเป็นยุคหลังหลวงพ่อ ที่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างก็ได้ นะครับเพราะมันมาทำทำมาจาก เนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนมาก หรือเนื้อปูน เนื้อปูนธรรมดานะครับ ถ้ามาจากเนื้อปูนมันจะมันจะหนักนะครับมันจะหนัก บางองค์บาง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 ที่เขาก็บอกว่า ของของเลียนแบบทำด้วยเรซิน นะทำด้วยเรซินก็มี ทำด้วยเรซินเรซินก็คล้ายๆกับพระ สมเด็จจิรดานะที่ท่านในหลวงเอามาทำพระสมเด็จจิรดาเลซิน มันจะมันจะมันจะเรียบมันจะแข็งเรียบดูง่ายมันจะเรียบเนียนไม่มีนั่นเลยสำหรับของพระที่เนื้อเนื้อวะเนื้อพุทธของสมว่านเนี่ย มันจะออก ไม่เรียบนะครับไม่เรียบแล้วผิวออกออกเป็นผลส้มส้มเขียวหวานเราเนี่ยออกออกเป็นคล้ายผลส้มเขียวหวานมันจะไม่เรียบไม่เรียบตึงนะไม่เรียบตึงของเป็นร้อยปีมันจะตึงไม่ได้นะมันต้องมียุบยุบสูตรของมันก็มีอยู่ก็เป็นร้อยปีสองร้อยเกือบสองร้อยปีสองร้อยปีก็ว่าได้ พระสมเด็จกับพระหลวงปู่แก้วเนี่ยก็จะมีตามสูตรเลยยุบแยกย่นหดเหี่ยวแห้งเนี่ยจำให้ดีรักก็ต้องแห้ง มันก็มีหดมีเหี่ยว มันโดน มันอยู่ตั้งมาตั้งสองร้อยปีนะครับทีนี้ ระหว่างของแท้เนี่ย เขาปิดทองเนี่ยของแท้ปิดทองเนี่ยเราจะสังเกตง่าย ทองกับรักมันจะแทรกซึมกัน แทรกซึมกัน นะครับของของแท้มันจะแทรกซึมไป เป็นเส้นลายบางทีก็แตกแตกลายงา รักกับทองมันจะเข้ากัน เกาะกัน เป็นเนื้อเดียวกันพูดง่ายๆนะครับ ส่วนของปลอม ส่วนของเลียนแบบ ทองมันก็จะ เป็นแปะไว้ แยกได้ว่าเป็นเป็นทองแปะ ไม่ได้มี ไม่ได้เข้ากันแบบ แบบเป็นเสน่ห์ทำตามธรรมชาติไม่มีความเป็นเสน่ห์ตามธรรมชาติเหมือนเอาทองแปะไว้ นะครับ แต่ก็สีสีเหลืองเหมือนกันทองสีเหลือง ทองสีเหลือง นี่ก็ก็ดูง่ายนะครับดูง่าย แล้วทีนี้พูดถึงสีของทองคำ คือ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่เขา ที่ ที่พิสูจน์ได้นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ ระหว่างสีทองคำ กับ สีทองคำที่เป็นสีเหลือง กับทองคำที่ออกสีแสดสีส้ม มันจะมีออกสีแสดสีสีสีซีดซีดสีส้มซีดซีดที่เขาที่ดูในพระสมเด็จดูในพระ หลวงปู่แก้วมันก็มีทั้งเหลืองทั้งทั้งซีดทั้งสีส้ม ส้มแดงๆส้มๆเพราะอะไร ผมจะบอกอะไรนะ พระสมเด็จหรือพระ หลวงปิดตาหลวงปู่แก้วหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่จีนนะครับ เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่จีนหลวงปู่ไข่ นะครับหรือหลวงปู่จีนก็แล้วแต่ ที่ที่ที่ทองออกเหลืองสีเหลืองไม่ออกสีส้มเพราะอะไรเพราะเป็นทองคำแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมเลยทองคำล้วนๆ อยู่กี่ปีปีมันก็เหลือง นะครับนี่คือเรื่องจริง นะครับ แล้วก็ ถ้าทองคำมันออกสีส้มสีเหลืองนั่นคือ ทองคำไม่แท้มีส่วนผสมของทองแดง เพราะว่าทองคำไม่เยอะเอาทองแดงผสมไปอาจจะทองคำเหลือน้อยก็ได้ เอาทองคำผสมไปให้มันมีส่วนเยอะจะได้ทาเยอะได้เยอะๆเพราะว่า ทองคำที่มีส่วนผสมของทองแดงเก่ามาเป็นร้อยปีเป็นสองร้อยปีมันจะออกสีซีด มันจะออกทองเหลืองออกจะออกทองแดงผสมออกมา จะออกสีทองแดงกับทองก็จะเป็นสีสีส้มสีแดงสี นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องจริงเรื่องที่พิสูจน์ได้นะครับ ที่พิสูจน์ได้ ทีนี้ก็ พระสมเด็จพิมพ์เนี่ย ผมมีอยู่ สี่องค์ที่ที่พิสูจน์ได้ว่าลอยน้ำ แต่ว่าคน คนที่พูดใน YouTube เกี่ยวกับพระสมเด็จ เกี่ยวกับพระปิดตาพิมพ์พิมพ์พิมพ์กลางนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ แบบว่าเขาชื่ออะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เขาพูดดีมากเลย นี่ถูกผมผมดูแล้วผมดูเขาพูดเนี่ยถูกต้องเป๊ะๆตามลักษณะนะครับ เพราะของแท้ทุกวันนี้ มันพิสูจน์ได้เข้าเครื่องวิทยาศาสตร์ พิสูจน์อายุพระพิสูจน์คือไม่ว่าว่านจะ อยู่ร้อยปีแล้วมันจะผสมออกมาเห็นหมดอ่ะ เนี่ย คือมัน มันเป็นเรื่องที่ ที่ต้อง โลกยุคนี้ต้องต้องจารึกไว้ว่า อ่า มันมันทำกันได้จริงๆนะครับสมัยก่อนนะ เครื่องบินไม่มีเขายังทำบินมาได้มันก็มันก็เป็นมาตามยุคตามสมัยใช่ไหมครับ แต่ผมก็ภูมิใจนะที่ผมมี พระ ชุดนี้หกองค์แต่แท้สี่องค์ แต่ไม่แท้สององค์นี้มันอาจจะเป็น ของที่ทำทีหลังก็ได้ แต่ว่าเหมือนกันมากเลยอ่ะ คำว่าเหมือนกันมากเนี่ยนี่ของของไม่แท้นะครับเหมือนกันมากเลยผมจะให้ดูก็ได้นี่นี่นี่ไม่แท้นะครับอันนี้นี่แท้ แท้ ดูดิครับ เหมือนกันมากเลยพิมพ์พิมพ์พิมพ์เดียวกันเหมือนกันเด้ นี่ของไม่แท้มันจะไปว่าผมว่ามันจะจะสร้างทีหลังของลูกศิษย์ลูกอะไรนะ นะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของปูนแน่ๆเพราะมันหนักนะครับมันหนัก หนัก พิมพ์เนี่ยเขาบอก เขาบอกว่าที่คุณมี ที่ผมดูใน YouTube อ่ะเขาพูดได้ดีมาก คนเนี้ย เชื่อถือผมเชื่อถือเลย เขาบอกให้เขาสิบล้านก็ไม่ขาย ผมบอกเขาเขาไม่ขาย เก็บไว้ลูกลูกหลานต่อไปอาจจะมีคุณค่ามากก็ได้ เอ๊ะผมก็ผมก็ว่าดีนะผมก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานเหมือนกัน แต่ก็ผมผมมีมีเยอะๆนะแต่ว่าแต่ว่า ลอยน้ำได้ผมที่ผมทดสอบ วันวันหลังปีใหม่เนี่ยผมจะเอาพิมพ์ของผมมาให้ดูอีกพิมพ์นึง พิมพ์เดียวกับองค์สามร้อยล้านนะ คุณเคยเห็นไหมที่เขา ลง ยูทูบ ว่าองค์ละสามร้อยล้านนะมีคนให้สามร้อยจะให้เขาบอกให้สามร้อยล้านก็ไม่ขาย ผมมีพิมพ์เดียวเขาเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ท่านชมช่วงหลังปีใหม่ นะครับ ปีนี้แต่วันนี้ชมไอ้นี่ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านดูพิสูจน์ท่านดูตามที่ไอ้หนุ่มบอกผมอ่ะ มันบอกผมเนี่ยผมเอาใส่แก้วน้ำผมจะไปจีบสาวผมกินแล้วก็ผมเอาเป๊ะๆด้วย นะผมก็เป็นคนที่ ที่เชื่อทั้งทั้ง คำโบราณวิธีโบราณแล้วก็คุณคิดดูดิ ว่านทุกอย่างสมุนไพรทุกอย่างถ้าแห้งมันจะลอยน้ำนะครับ ถ้าแห้งมันจะลอยน้ำท่านคิดดูดิ เครื่องยาเนี่ย ที่เขาทำข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยมีโป๊ยกั๊กมีอะไรดอกจันอะไรเนี่ยที่เขาเอามาผสมก็เยียงโยนลงไปในหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวหม้อทำพะโล้เนี่ย มันลอยน้ำไหมครับลอย เนี่ยคือสมุนไพรที่มันแห้งแล้วมันมีน้ำหนักเบาสมุนไพรมันแห้งมันจะลอย เนี่ยคำโบราณเขาพิสูจน์ได้ คุณว่าจริงไหมล่ะคุณเห็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวทิ้งลงไปมันจมไหมไม่มีจม ก็เหมือนกันแล้วครับเหมือนกันพิสูจน์ง่ายๆ ใช่ไหมครับผมนี่ก็ไม่ใช่ใช่เชื่อคนง่ายๆนะผมก็ต้อง ดูพิจารณาเขาพิจารณาเราพิจารณาตามคำครูบาอาจารย์ที่สอนเรามา นี่ผมภูมิภูมิใจนะของผมมีอยู่ประมาณ รวมๆก็ สิบองค์ได้มั้งหลวงพ่อแก้ว ลอยน้ำได้ทั้งนั้นเลยแล้วมีองค์หนึ่ง ไปพิมพ์เดียวกับ องค์สามร้อยล้านที่ไม่ขายคอยดูหลังปีใหม่ผมจะมาโชว์ให้ดู เอานี่ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะ เนี่ยลอยน้ำ หรือจมน้ำผมจะเอา ของเลียนแบบนะของเลียนแบบ เนี่ยทิ้งลงไปให้ดูนะครับ จมน้ำแล้วนะครับ อีกองค์นะครับ เนี่ยจมแล้วครับ จมน้ำแล้วนะครับ สององค์นี้จมแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาพระของแท้ที่ว่าส่วนผสมว่านเนี่ย ให้ดูนะครับ มีเบามาก อ่าลอยเลยไหมหย่อนลงไปเด้งดึงลงไปมันก็พุ่งขึ้นไปจมขึ้นมาลอยน้ำ เหมือนเจ้าหนุ่มคนที่ทดลองที่ไปจีบสาวอ่ะ ได้นะฮะ เห็นไหมครับ ลอยน้ำนะครับ เนี่ย เห็นไหมล่ะครับ นี่คำของโบราณนี่พิสูจน์ง่ายๆนะครับสมุนไพรว่านเบิ้ลนี่ ถ้าแห้งนี่ มันก็แห้งจัดๆนี่มันก็ ลอยน้ำได้ ตามที่เขาบอกนี่ว่า ใน YouTube บอกว่าถ้าลอยน้ำเปอร์เซ็นต์แท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ เนี่ยพิสูจน์ให้ท่านดู นะครับ สาธุด้วยคุณพระศรี รัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่แก้วที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าทดลองวันนี้ ไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นท่าน ทดลองเพื่อ เป็นวิทยาเพื่อให้ประจักษ์แจ้งแก่มวลสมาชิกทั้งหลายที่รับชม ขออนุญาตถือโทษโกรธเคืองในการทดลองครั้งนี้ เพื่อเป็น ความรู้ แก่ ผู้ที่นิยมพระ จะได้หูตาสว่างนะครับ ว่าของแท้เนื้อว่านมันลอยน้ำได้ก็ขอบารมีหลวงปู่แก้วช่วยให้ข้าพเจ้า มีพลาในที่แข็งแรง มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยข้าพเจ้าจะดื่มน้ำแก้วนี้ เป็นการรักษาโรค ภัยไข้เจ็บ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ตามคำล่ำลือก็ขอให้ข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้อายุยืน มีพละกำลังร่างกายแข็งแรงด้วยเถิด อันนี้น้ำน้ำอย่างดีนะครับเอามาน้ำกินได้ ผมก็ลองทำแบบไอ้หนุ่มที่บอกผมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำนี้ไปไม่พูดสาวๆที่มันติดผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนี่ยผมก็คิดที่ผมผมก็เชื่อนะแบบโบราณเนี่ย ผมเชื่อเนี่ยผมกินไปหมดแก้วแล้วเนี่ย เอาละครับ ก็คุยกับท่านมาพอสมควรนะครับ ก็ ขอ อวยพรในปีใหม่ที่ถึงนี้ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่จะเข้ามา ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ไม่ว่าจะเป็น คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จโต หลวง พระ แก้วมรกต ของประเทศไทย ที่คุ้มครองเมืองของเรา ก็ขอให้สมาชิกของข้าพเจ้า เพื่อนๆสมาชิกทาง YouTube จงประสบแต่ความโชคดี ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน พุทธังรวยธัมมังรวย สังฆังรวย ปะชะดะนะชาลิติ ปะชะดะนะทาลิติ ปะชะดะนะชาลิติ สาธุสาธุขอให้ท่านร่ำรวย เงินทอง พบกันใหม่คลิปหน้า หลวงพ่อแก้ว พิมพ์นิยม นะครับ องค์ละสามร้อยล้าน ปะทะกับองค์ละสามร้อยล้าน พิมพ์เดียวกัน ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ